วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าเซลล์เม็ดเลือดในเลือดของเราเนี่ยนะคะ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยมีกี่ชนิด นี่ เซลล์เม็ดเลือดที่อยู่ในกระแสเลือดของเรานะ ก็จะมีทั้งหมดแยกออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันเนาะ อันแรกก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวเลยเรียกได้เต็มปากว่าเขาเป็นเซลล์เนาะ เพราะว่าเขามีแบบส่วนประกอบของไซโตพลาซึม นิวเคลียสอะไรเต็มที่เลยเนาะ แล้วเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะป้องกันเชื้อโรคนั่นเอง เป็นตัวที่แบบคอยปกป้องเราจากเชื้อโรคต่างๆ เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ส่วนชนิดที่2เนี่ยก็คือเม็ดเลือดแดงเนาะ เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนไปในที่ต่างๆของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีออกซิเจนไปใช้ในการสันดาปเผาผลาญพลังงานต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดแดงเองเนี่ยจะเรียกเซลล์ซะก็ไม่เต็มปากเนาะ เพราะว่าตัวเม็ดเลือดแดงตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะไม่มีนิวเคลียสนะคะ เขาจะเบ่งนิวเคลียสออกไปทิ้งก่อนเนาะ แล้วเขาถึงจะมาทำงานได้เนาะ น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะต้องการพื้นที่ในการเก็บออกซิเจนเยอะๆมั้ง ก็เลยต้องเอานิวเคลียสออกไปหรือเปล่านะอ๋อส่วนอันที่3 component อันที่ 3 ที่เป็นตัวหลักในการทำงานในเลือดเลยก็คือเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดเนี่ยก็เป็นเศษของไซโตพลาซึมของเซลล์ซึ่งแตกระเบิดออกมานะคะ ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่ในการห้ามเลือดนั่นเองนะคะ ตรงบริเวณไหนของร่างกายที่มีเลือดออกนะ ร่างกายเขาก็จะรู้ทันทีว่าว้าวอันตรายแล้ว เกล็ดเลือดก็จะวิ่งไปเพื่อที่จะทำการห้ามเลือดเกิดก้อนเลือดขึ้นมาอุดบริเวณนั้นนั่นเองเพื่อไม่ให้เลือดไหลออกเยอะนั่นเองนะคะ ดังนั้นส่วนประกอบที่เป็นเซลล์หรือว่าเศษเซลล์ในกระแสเลือดเราเนี่ยมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง แล้วก็เกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดนะทุกคนไม่ใช่สะเก็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดค่ะ